บ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่แคมป์น้ำเซ หลานน้อยเพิ่นตำข้าวช่วยแม่ยามเช้า บรรยากาศยามเช้าๆ ข้างนอกมุงหญ้านะท่านผู้ชม สองคนตำในครกเดียว ไปท่านผู้ชมถ่ายหลายๆช็อตหลายๆมุมเนาะ บรรยากาศบ้านเฮือน แสงแดดส่องมาตอนนี้ก็เริ่ม ร้อนๆแน่นะ
หมด กดดึงแล้วกันแล้ว
โอเคท่านผู้ชมถือว่า เสาร์วันที่สิบเก้าธันวาคมปีสองพันสิบสามมาพบกัน กับทีมงานวิถีชนบท คลิปนี้เรายังอยู่ที่บ้านตอแรกคุ้มคุ้มใต้นะครับท่านผู้ชมตอแรกใต้ เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ถือว่าบรรยากาศยามเช้า อ่ามาเบิ่ง วิถีชีวิตพี่น้อง ชาวดอยเพิ่น กำลัง กะเกียมตำข้าว แล้วก็ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิตยามเช้าที่ค่อนข้าง สวยงาม ธรรมชาติดี พวกเราสังเกตเห็นอ่าหลานน้อยตำข้าวแต่เราสิไปเอ่อ ขอถ่ายทำอ่าหลานน้อยเพิ่นตำข้าวจักหน่อย เราสังเกตเห็นอ่า หลานน้อยเพิ่นกำลังอ่าตำข้าว โอ้มีหมูอีกเลยนี่เนาะ อยากเว้านำเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าบ่เข้าใจ บ่เข้าใจภาษาเพิ่นเว้า เสน่ห์ของการตำข้าวเด้เนาะถือว่ามีหมูมีไก่มาหุ้มกินนี่ถือว่า สุดยอดแล้วเนาะภาพบรรยากาศนี้จะหาเบิ่งได้ยากที่สุดเนาะท่านผู้ชม ส่วนคลิปคลิปอ่าคลิปนี้เสียดายเนาะทีมงานเราบ่มีขนมมาแจก หลานน้อย เนื่องจากว่าเดินทางไกลเราก็ เตรียมบ่ทันเนาะท่านผู้ชม หลานน้อยเพิ่นตำข้าวช่วยแม่ยามเช้า ก็ เพื่อสิได้ข้าวพอมาเนาะตำเบิดเช้าเนาะท่านผู้ชม ถือว่าน้อยๆส่ำนี้เพิ่นก็ฝึกให้ตำข้าวแล้วนะ นี่เป็นภาพ บรรยากาศบ้านเรือนยามเช้าๆเนาะ เสียงตำข้าว คึกคื้นขนาดเนาะท่านผู้ชม อ่า บรรยากาศยามเช้าๆ ถือว่าไปเรือนใดก็มีแต่ตำข้าวแหละยามนี้เนาะท่านผู้ชม ภาพบ้านเฮือนเพิ่น ที่ว่าบ่มีไฟฟ้าแต่ว่าใช้ อ่าโซลาร์เซลล์เนาะ พลังงานแสงอาทิตย์ บรรยากาศยามเช้าๆจังซี่เนาะ ได้มีโอกาสมานอนอยู่บ้านเฮือนประชาชน กิน เฮือนที่เรามาถ่ายอันเหยามื้อคืนนี้จะเป็นหมอเหยา ท่านผู้ชมเนาะ
สบายดี เจ้าเฮา
<laughs> จักโมงจักเมื่อนี่
ฮะ
สวยพุ่นบ่เมื่อนี่
เมื่อน่ะ
จักหน่อยเมื่อ อ๋อ
กินกินกินเหล้าแต่แต่ขันแต่ชีโมง
กินเหล้าแต่เด็กพุ่น กินเหล้าแต่เด็กเนาะเพิ่นว่า โอ้ยสิเป็นหยังไง อัน เอ้ยบ่บ่แม่นเจ้าบ่อันตอนนั้นน่ะเจ้านี่บ่ผ่าตัดน่ะตอนนั้นแม่นบ่ ปีกายเนาะ
อืม
แม่นบ่เจ้าบ่สำบาย ผ่าตัดบ่ปีกาย ผ่าตัดเนาะปีกาย บ่สำบาย แต่ว่าปีกายนี่เฮามาถ่ายทำเพิ่น บ่สำบายเนาะปีกายนี่ เพิ่นไปผ่าตัดตอนนี้เซาเลยติเซาดีแล้ว ดีแล้ว แต่ว่าเพิ่นแข็งแรงดีเนาะ แล้วแล้วล่ะบ่นี่
แล้ว
ตำแล้วเลยเนาะโอ้ ตำแต่เช้าเนาะ
อืม
ไปสวนบ่ ไปให้บ่
อยู่เรือน
โอ้อยู่เฮือน ตำไว้เนาะ แล้วแล้วเนาะท่านผู้ชม
ทำไฟแดด
ตำแต่เช้าบ่ฮ้อนเนาะ เฮือนหลังนี้ ข้างนอกมุงหญ้านะท่านผู้ชม ได้มาอยู่แบบนี้คือสิเงียบสงบดีเนาะ ถือว่าเป็นมาหมู่บ้านที่ว่าอยู่แคมแม่น้ำอีกเนาะแล้วก็ บวกกับว่ามันเป็นบ่อนสูงนะน้ำบ่ท่วม ถือว่าการดำรงชีวิตก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะมีน้ำ ยังขาดแต่ไฟฟ้าเนาะท่านผู้ชม อืมอืมตำให้อ้ายเบิ่งเนี่ย ไหม
ว่าแต่ยับยับ
กำลัง <laughs> ให้หลานน้อยตำข้าวให้เบิ่งเนาะ
ยับยับอัน
เออเพิ่นยังอายๆอยู่เนาะท่านผู้ชม
ปัดก็ตาแล้ว
อืม
ลายลายโต
โอ้ยคักอีหลีเนาะบ้านนี่ บรรยากาศสวยงามอีหลีเนาะ เจาะเจาะเบิ่งทาง ด้านหลังเนาะคือว่าเห็นเพิ่น ตำข้าว คัก
Là lâu ta đó là cho mày lâu mà.
ตำแล้วแล้วเนาะนี่เนาะ กินเหล้าแต่ดึกเพิ่นบ่ บรรยากาศแสงแดดส่องเนาะ เพิ่นกำลัง ตำข้าวนี่เพิ่นเฮ็ดตูบไว้ตำข้าวเลยเนาะตำแบบ ตำแบบรวมกลุ่มกันตำนะท่านผู้ชม ถือว่าหลายๆครอบครัวเนี่ยมาตำบ่อนเดียวกันนี้ ตำแล้วเพิ่นก็เอา นำเอาหยังไปเกลือหมู เจ้าเลี้ยงหมูบ่เอ้ย เลี้ยงหมูบ่ โอ้เอาเอาไปให้หมูบ่เนี่ย อืม ได้หลายเติบเนาะไปเกลือหมูเพิ่นว่า ข้าวเพิ่นฟัดเข้าแล้วทางนี้ ลูกหลาน ลูกลูกบ่น่ะหรือหลาน
นี่คือลูกนี่คือหลาน
โอ้ได้ได้ฮอดหลานเลย ลูกลูกสาวบ่
ลูกชาว ขายเครื่องกับบันดงกี้
ขายเครื่องอยู่บ้านดง
เออ
โอ้เอาลูกมาไว้นี่ เอาลูกมาปะไว้ ขายเครื่องอยู่บ้านดง โอ้ เนาะ สองคนตำในครกเดียว ถือว่ามันก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้ครึ่งหนึ่งเนาะท่านผู้ชม
กะ
จากหนึ่งชั่วโมงก็สิเหลือสามสิบนาทีเพราะว่าสองคนตำ น้อยๆนี่ก็ตำเป็นเนาะ น้อยๆนี่ก็เป็นเนาะ
น้อยๆละตำตำหมดช้ำนี่ช้ำนี่
อืม ตอนนี้ก็ตำเป็นเนาะครับ ขี้อาย ไปท่านผู้ชมถ่ายหลายๆช็อตหลายๆมุมเนาะ ย่างไปจนอ้อมบ้านนี่แหละ โอ้คันบ่มานอน พักเช้าอยู่บ้านเพิ่นนี่ก็บ่ได้อีหลีได้เนาะ ภาพบรรยากาศยามเช้านี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าค่อนข้างหาเบิ่งยากแหละ ไปทางใดก็มีแต่ตำข้าวเนาะท่านผู้ชม ถือว่าก็มีส่ำนั้นแหละเนาะถือว่ากิจกรรมเพิ่นก็มีส่ำนั้น ยามเช้าตำข้าวเกี่ยมไปไร่ไปสวนหมดเท่านั้นเนาะ กิจกรรมเพิ่น
Ui, đi ra hả? Ui, bố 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 lại mà mà bố bệ bệ hệ nguội mà rồi sẽ kho đây cũng bố đào rồi đi
ไปเบิ่งลานตำข้าวเพิ่น
cha nó ba.
นี่แหละเนาะเบิ่บ่อนเพิ่นมาตำข้าวแต่เช้า สังเกตเบิ่งแกบนี่จนกองเต็มพื้นเลยเนาะ ส่ำโรงสีเลยเนาะท่านผู้ชม <laughs> ตำทุกมื้อมื้อละน้อยมื้อละน้อยก็ถือว่า สะสมไว้ส่ำโรงสีเนาะตำ ภาพบรรยากาศยามเช้า นี่มีฮอดจานดาวเทียมแน่นอนอยู่นี่ สบายดี
อืม
ตำแล้วเลยบ่
เออตามข้าว
แล้ว แล้วแล้วเนาะ
เออ
ฟัดแล้วก็แล้วเนาะ ยามเช้า ตำข้าวเนาะ หมู่หมู่เจ้าบ่นี่เอ้ย
เออ
สามตัว
ตามตู้
นี่เนาะเพิ่น เลี้ยงหมูสามตัว ตอนนี้เพิ่นก็เคิงเอาทำไว้เกลือหมู นี่ ทำหงสีน้อยเนาะ ตำทุกมื้อทุกมื้อเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศบ้านเฮือน แสงแดดส่องมาตอนนี้ก็เริ่ม ร้อนๆแน่นะ <laughs> จากที่หนาวๆก็เริ่มอบอุ่นแล้วท่านผู้ชม กินข้าวบ่
เออเรา เราขาไก่ให้คอยเขาบ่ลืมเจ้าลูกเอ้ย
อ๋อ
จังอย่าง แล้วเราเท่ากับคนคือกันหมด
เนาะ แต่ว่าเพิ่นมาเอิ้นเราไปกินข้าวเนาะท่านผู้ชม
เออ ไปไหม
นี่ ลงไปเอิ้นเอาจ้อย ท่านผู้ชม
เอาแต่ใกล้คันเนี่ยเอาแต่ชี้โมงกินเหล้า หมด กดดึงแล้วกินเหล้า
ถือว่าบ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ แคมป์น้ำเซ บรรยากาศยามเช้าก็ พี่น้องเพิ่นลงมา อาบน้ำอาบหยังอยู่ น้ำเซนี่เนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสายน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตเลย อาบแล้วเพิ่นก็หาบน้ำมือพร้อมเนาะโอ้เป็นภาพวิถีชีวิตที่ค่อนข้างหาชมยาก เราสิ ถ้าถ่ายเพิ่นหาบน้ำนี่แล้วเนาะ อ้าวโอเคท่านผู้ชมสำหรับ การมาเยี่ยมยามอ่าพี่น้องบ้านตอแรกใต้ ถือว่าก็ ครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ ได้มาเห็นบรรยากาศยามเช้า พี่น้องเพิ่นอ่าตำข้าวตำน้ำแล้วก็ได้กินข้าวนำชาวบ้านเพิ่นได้เนาะถือว่าเพิ่น ก็เชิญทีมงานเขาขึ้นไปกินข้าวโอ้ต้มไก่พุ่นเนาะท่านผู้ชม <laughs> ทีมงานเราก็โชคดีมื้อนี้ จังใดก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานวิถีชนบทเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปเดินทางไปถ่ายทำอยู่ที่ บ้านอื่นต่อเนาะ ถือว่าทีมงานเราเดินทางลง ทางแขวงสะหวันนะเขตเนาะช่วงนี้ ติดตามวิถีชีวิตพี่น้องชนเผ่าบรูเนาะ ในเขต เมืองเซโปนแน่แล้วก็เมืองนองแน่เนาะท่านผู้ชม จังใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี